มากกี้ราศียิ้มไม่หุบล่าสุดประกาศข่าวดีกลางไอจีไปเลยจ้า จากกรณีที่นางเอกดังมากกี้ราศีได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมประกาศตามหาแหวนเพชรวงงามที่ป๊อกสามี ให้ไว้ในวันที่ขอแต่งงานซึ่งมากกี้บอกว่าแหวนวงนี้ไม่ได้มีราคามากมายแต่มีคุณค่าทางใจ และเธอประกาศตามหาหากใครเจอและส่งคืนจะมีรางวัลมอบให้เล็กๆน้อยๆล่าสุดวันนี้ วันที่ 10 ตุลาคม มากกี้ได้ออกมาโพสต์ข่าวดี มีพลเมืองดีส่งคืนแหวนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมากกี้เองได้เผยว่า I guess miracle do happen โชคดีจริงๆที่เจอคนดีเอามาคืน เราเชื่อมาตลอดว่าคิดดีทำดีก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ and never lose hope ยิ้มไม่หุบเลยจ้า